ไอพี่หลุยโดดเลยพี่โดดเลยพี่
น่าจะมากับเราตีหนึ่ง ตีหนึ่งสองตัวสองตัว มากับเราสองตัว
ที่ เฮ้ยมันฉีกออกหรือเปล่าหรือมันลงกันแล้ว
มันลงด้านล่างครับบ้านด้านล่างใช่ใช่
โน่นนู่นนู่นด้านล่างใช่ใช่ใช่พี่ด้านล่างมีด้านล่างมี เอามันเอามันเอามัน อยู่ด้านล่างเลยมันอยู่ด้านล่างเลย
ไม่ชอบมันอ่ะชอบข้าวโพดอ่ะเอาข้าวโพดได้ไหม
เอ้
มีแต่ข้าวหอมป่ะครับสนใจข้าวหอมป่ะ
ย
เออไม่เอาข้าวโพดอ่ะชอบกินข้าวโพดมากกว่า
มีข้าวหอมมีข้าวหอมกินข้าวหอม รู้จักข้าวหอมไหมข้าวหอมขวดเขียวๆอ่ะข้าวหอมอ่ะ
ไม่กินจะกิน ไม่ชอบอ่ะชอบกินข้าวโพดมากกว่า
เป็นกระต่ายอ่ะ
มีเท้าขึ้นนะ
หน้าผม
มีเท้ามีเท้ามีเท้า
น่าจะมีประมาณตัวเดียวมั้ง
แม่มีสองเท้าอ่ะมันขึ้นบนหัวเมื่อกี้
โดนนั้นโอ้โห
มีตัววิ่งไป
เจ็บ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  เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
โอ้ไม่ดาวสักที
ดาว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 
เรือโมเอฟ
สวัสดีครับสุดหล่อรู้จัก MP40 ระดับประเทศไทยปะครับอ้าวตายแล้วเหรอ
อ้าว
ตายแล้วเหรอ
เอ้ยยัง เหลือวิญญาณอยู่ใต้ดิน
น่าจะเป็นรากมะม่วงอ่ะ
เหลือวิญญาณอยู่ใต้ดินครับ
โอเคเลยครับสุดหล่อ
โอเคเลยครับผู้
สาวๆไปไหนหมดวะ เพิ่งมีมาเกมแรกเลยสาวเพิ่งมาเกมแรกเลยว่ะ สาวๆไปไหนหมดวะวันนี้สาวๆหายไปไหนหมดเลยหน้า stream ไม่มีสาวๆเลย
อืม
วันนี้ส่งไปในซับแล้วไป เดี๋ยวมันก็ชุบมานะตอนนี้40คนเดี๋ยวมันก็ชุบมาอีก ตึงจริง
ใช่บางเกมก็ตึงบางเกมก็ไม่ตึงครับผมเล่น
ผมเจอตึงทุกเกมเลยว่ะพี่ ยิ่งไปเล่นกับหมวยบูมาโอ้โหเกมตึงทุกเกมเล่นยากมาก แล้วแต่ตอนต้นเกมมาเนี่ยคือเกิดมาคือแบบคือไม่มีของอะพี่
ใช่ครับแต่ถ้าแตกต้นเกมมาเล่นยากครับ
เพราะว่าคนมันแน่นพี่พอไปลงแบบคิดว่าไม่มีคนหรอกที่ไหนได้ลงไปนี่เต็มตี้เต็มตี้แต่ละเมืองแต่ละเมือง เยอะของเยอะของเยอะของเยอะ10คนแน่นๆเลย
ขึ้นพีคถ้าขึ้นพีคไปผมว่าเจอตัวแน่นอน
เอามาเลยพี่ อย่าไปกลัวพี่เอามาเลย ผมรู้ว่าพี่หลุยไหวเดี๋ยวผมไปหาฟาร์มของรอ
<laughs>
<laughs> ผมไปนอนแล้วนะพี่น้องบาสนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูใหม่ครับผมนะเดี๋ยวเจอกันรอบกลางวันครับน้องบาสสวัสดีแล้วก็ฝันหวานครับฝันหวานครับน้อง ฝันหวานครับฝันหวาน เอ้ยมึงสลิงมาแล้วมึงเบรกได้ไงกลางอากาศอ่ะเพื่อน แล้วเม็ดแรกเข้าหัวไป จังหวะนี้อาหลังต้องเติมอาหลังต้องเอา สวัสดีครับ MP อยู่แล้วนะ100 เมตรนี่ไงนี่เป็นการทักทายคือบอกว่าให้หยุดให้หยุดไงให้หยุดวิ่งไง เอา ดาวแล้วหรอ หล่อหัวกระต่าย ไม่เห็นตึงเลย
Double kill.
ไม่เห็นตึงเลยสุดหล่อสุดหล่อแบบสลิงมาพี่สลิงมาแล้วก็แบบหยุดกลางอากาศอ่ะ
สลิงมาแบบเท่
ตอนแรกผมไม่เห็นเขาหรอกแต่เขาอ่ะทำให้ผมเห็น
เฮ้ย มีคนปา skill อ่ะ
เฮ้ยมีตัว กับผมเห็นแล้ว
ๆมีเท้าขึ้น
อยู่กับผู้สาวเลยผู้สาวหน้าผมเลย พี่เขาแดงๆไปดาวเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
พบศัตรูแล้ว
อ้าวผู้สาวอยู่บนบ้านลงมาแม่สาว มันชุบกันอยู่สาว
ลงมาลงมาไหม
เดี๋ยวเมีย
ยิงอยู่ครับ
พี่หลุยเขามาเติมน้องเขาพี่
อุ้ยดาวคู่พี่ดาวคู่
ผมไปดึง
พี่ทำอะไรก็ได้พี่เอายิงหน่อยพี่ยิงหน่อยมันขึ้นไปหาพี่ละ ไกลไปพี่โดก้อนไกลไป
มีตัวอีกพี่
สาวสาวสาวตับสาว
อือหือ
สาวสับสาวแมวร้อง
ออกเลยไหม
เฮ้ย
แมวร้องวิ่งดิน้องเอาอย่าวิ่งเอาไปวิ่งทำอะไรนั่นเกือบแล้วอย่าไปวิ่งเลยนั่นดิ
เฮ้ยหยอกหยอก
เออเมื่อกี้เน็ตร้อยก็เน็ต900อ่ะ
เน็ตหนูน่าจะปิงอ่ะหนูว้าไปแล้วก็แบบไปล้มคุกเข่าคุกคานอยู่ตรงหน้าเขา
เก้า
พี่เห็นปีกผมไหม
คุกเข่า
ด้านหน้าเหมือนจะมีตัวเลยครับผมเมื่อกี้วิ่งเข้าบ้านกลาง
ผมจะบินหนีแล้ว
ด้านหน้าเหมือนจะมีตัว
บ้านนี้ใช่ไหม
นะน้องต้นหนากินข้าวแล้วนะครับผมน้องตองเดี๋ยวไปเล่นด้วยมาเลยครับผมมาเลยนะว่าง3ทีครับรอบดึกนะน้องๆหนูๆน่าจะพากันไปหลับไปนอนกันหมดแล้วอ่ะเพราะว่า วันนี้วันอะไรวันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์อ๋อยังต้องไปเรียนอยู่ยังต้องไปเรียนอยู่ รอบดึกก็จะมีแต่แบบวัยรุ่นขอบตาดำสายดึกๆ
ตรงนี้โต้ตอบได้
นะครับผมที่แบบไหวชิวไหวชิวกันนะครับผมนอนดึกกันได้นะใครจะเล่นมาเลยนะครับผมว่าง3ที่นะจะได้แบบ ผมจะได้มีตี้เล่นตลอดนะจะได้กดกันตลอดนะใครอยากเล่นก็มาเลยอย่าลืมดาวน์โหลดแผนที่ก่อนเข้าเล่นห้องด้วยนะครับผมอีสานอมยิ้มสาขาผมนี่มาเฮ้ยเจอผู้สาวว่ะอีสานอมยิ้ม อมยิ้มกดเจออมยิ้ม น้องไม้ป่ะเอ้ยไม่ใช่ชื่อเขาชื่อน้องอมยิ้ม อะไรวะชื่อ แต่รู้จำได้ว่าอยู่สาขาผม เดี๋ยวอมยิ้ม ชื่อเฟซเขาอมยิ้มไม่ใช่เหรอวะ
อุ้ย
ไม่ใช่ดิ
ต่อหน้าต่อตา
อะไรยิ้มยิ้มนี่แหละ ชื่อเฟซ เขา
Thanks for the follow.
หัวเราะได้ไหม
น้องต้องชุบแล้วแหละขอบคุณผู้ติดตามใหม่ครับขอบคุณนะฮะขอบคุณน้องบุญนะไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าน่าจะถูกแหละน้องบุญนะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ แมวร้องอยู่นี่อยู่สาขาไหนแมวร้อง
อืม G M G G M
สาขาเรา
สาขาเราอ๋อ
เออ
เกมเมอร์
โอ้ย
ของเราชื่อว่าสาขาเกมเมอร์
พี่มันชุดตัดหน้าผมมาพี่
ฮะ
มันชุดตัดหน้าผมอ่ะ ขอแก้วอ่ะ
ปล่อยมันเราชุบข้างหน้านี่แหละเราเสี่ยงเราวัดชุบข้างหน้าเลยอย่าไปกลัวอย่าไปหยอง วัดชุบตรงนี้เลย
เฮ้ย เราต้องมีบุญหน่อย
เราได้อยู่แล้วพี่เชื่อในตัวน้อง
เราต้องมีบุญซะหน่อยแล้ว
น้องได้เข้าวัดไหมอ่ะ
ก็ไม่เข้าอ่ะ
<laughs> พี่ว่าไม่น่ารอดว่ะ <laughs> น่าจะแตก
เฮ้ยผมใส่ชุดทูตสวรรค์มานะพี่ต้องมีบุญบ้างแหละ
ดูบน ดูบนฟ้าด้วยนะ
น้อง
ดูบนฟ้าด้วยนะ
น้องน้องตกสวรรค์หรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยยังไม่ตกพี่ยังมีปีกอยู่
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
นี่ไงปีกโคตรเล็กเลย
ไหน บินโชว์หน่อยบินโชว์หน่อยเหรอบินโชว์หน่อยเหรอ นี่ มีหลายปีกแล้วเราเนี่ย
เหมาตู้
เหมาตู้เหมือนพี่เลยสุดหล่อพี่ก็เหมาตู้เหมือนกัน
สะอาดเลยครับ
ไปดูดีกว่าลงไฟฟ้าดีกว่าผม
33 คนอ่ะ คนเหลืออย่างเยอะ
เฮ้ยมันยิงผมแล้ว
เฮ้ยถ้าชุบได้รีบออกเลยนะถ้าชุบได้รีบออกเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีตัว
ฮะอยู่ไหนมีตัวพี่
ลงไฟฟ้าครับ
โอ้นี่ไงเขา
ข้างๆวงจุ๊บอะ
นี่เขาบวกกันอยู่เอ้ยใครมา
ผม
อุ้ยตกใจหมดเลย เขาตั้งไอ้วอลเหรอพี่หลุย
ใช่ครับ
ตรงนี้โต้ตอบได้
เราต้องแจมพี่ไม่งั้นเราไม่มีของพี่
โอ้ยเนาะ ไอ้เชี่ยโดนเวน ผมไม่ชอบเลยอ่ะโดนอ่ะ
ใช่พี่ก็ไม่ชอบพี่โดนตลอดเลยแบบโคตรเหนื่อยเลยจังหวะมันทำให้เราเสียจังหวะตอนชาร์จอ่ะใช่ปะ
จังหวะเรายิงอะยิงไม่ได้
ใช่
อืม จะโดดสับเขาจะโดดชาร์จเขาแบบโอ้ยวิ่งก็ไม่ออก
สกินปืน สกินปืนลั่นสองไม่มีประโยชน์เลยครับ
ยืนวงล่อตีนกันเดียว ผมขี้เกียจวิ่งหามันละเดี๋ยวรอมันมาหาดีกว่า รอให้มันมาหา <coughs> นะน้องหนาได้อะไรกินครับผมสวัสดีคนดู 30 กว่าคนด้วยนะสายดึกครับผมวัยรุ่นขอบตาดำนะสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับครับผม
กลัว
อุ้ย38 คนแล้วเดี๋ยวดูดิตึงไม่ตึงอ่ะคืนเนี้ยโคตรตึงตึงทุก